ครับหลังจากที่เราได้ใช้เครื่องมือนะครับ แต่งภาพไปแล้วบางส่วนนะครับ ตอนนี้ครูจะให้เรา ดึงภาพมาใช้งานอีกส่วนหนึ่งครับ ซึ่งเราจะลองใช้เครื่องมือแบบอื่นดูนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับให้เราไปที่ส่วนของไฟล์นะครับ Open ขึ้นมา แล้วไปในกล่องงานที่ครูเตรียมรูปภาพไว้ให้นะครับ ตัวนี้เราจะลองนำมอเตอร์ไซค์มาใช้งานบ้างนะครับ เลือก Open ขึ้นมา สังเกตว่าตอนนี้ เราจะ มีภาพนะครับ ก็คือภาพส่วนของ มอเตอร์ไซค์ตัวนี้ 1 คันนะครับครูเคยสอนไปแล้วก็คือใช้เครื่องมือในส่วนของ Quick Selection ในการ เลือกนะครับ ส่วนที่เราต้องการนะครับ ต่อไปจะเป็นอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนของเครื่องมือใหม่ชื่อว่า Lasso Tool นะครับ Lasso Tool จะ เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่ใช้ในการเลือกภาพ แต่ว่าเราจะต้อง ลากไปตามเส้นหรือว่าขอบที่เราต้องการจะตัดเพิ่มนะครับ โดยการคลิกเมาส์นะครับค้างไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ลากไปตามส่วนที่เราต้องการ นะครับ แบบนี้นะครับ สังเกตว่ามันจะเป็นเส้นขึ้นแบบนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเครื่องมือ Lasso Tool ตัวนี้จะใช้วิธีการคุมนะครับ คุมนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกส่วนที่เราต้องการ มันจะขึ้นเป็นลักษณะของ เส้นปะแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ Ctrl C นะครับ เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ในกรณีที่ภาพ มันติดกันเยอะเกินไป เราตัดไม่ถนัดนะครับ เราก็ใช้วิธีการตัดแบบนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วครูกด Ctrl C นะครับ แล้วก็ new งานใหม่ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วกด Ctrl V ลงไปครับ เราจะได้ส่วนของรถตรงนี้ออกมา แล้วก็ใช้เครื่องมือ Quick Selection ตรงนี้นะครับ เลือกเป็นแบบเครื่องหมายบวกนะครับ เสร็จแล้วก็ เลือกไป แล้วก็เลือกส่วนที่เราต้องการแบบนี้นะครับ คุมไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนเครื่องมือเมื่อกี้แต่ว่าใช้วิธีการประยุกต์นะครับ ว่าเราจะใช้เครื่องมือตัวไหนก่อน นะครับ ตัวนี้ครูคุมแล้วนะครับ ได้แล้ว ตรงนี้ทำยังไงก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายลบนะครับ มันใหญ่ไปไหมนะครับ ใหญ่ไปก็ปรับหัวให้เล็กลงนะครับ เสร็จแล้วครูก็ลากมาตรงนี้ เสร็จแล้วก็เลือกตัวนี้ไป นะครับ เราจะได้ในส่วนของ รูปทรงที่เราต้องการนะครับ นี่ก็เพิ่มไป ส่วนนี้นะครับ นี่ก็ลบไป ตรงนี้ก็เพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราได้รูปทรงแล้วนะครับ พยายามปรับนะครับ ส่วนนี้ไม่ต้องการก็กดออกไปนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกไปที่ Refine Edge ขึ้นมานะครับ แล้วเลือกเป็นแบบ Blur นะครับ แบบ On Back ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากส่วนของ Contrast ไปนะครับ เราจะได้ รถที่เราต้องการออกมา โดยมีส่วนของ Stroke ก็คือขอบนะครับ ขอบออกมา กดโอเค แล้วกด Ctrl C นะครับ เสร็จแล้วให้เราไปเปิดไฟล์งานนะครับ ที่เป็นรูปภาพขึ้นมา สมมติเป็น ส่วนของรูปนี้แล้วกันนะครับ ที่ครูเตรียมไว้ให้กด Open ขึ้นมา เสร็จแล้วเราลองกด Ctrl V ลงไปนะครับ เราจะได้รถออกมาอีกคันหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะปรับแต่งได้นะครับ โดยการกด Ctrl T แล้วก็ขยายส่วนรถที่เราต้องการขึ้นมานะครับ แบบนี้ แล้วก็ปรับแต่งนะครับ ตามเครื่องมือที่ครูสอนไปแล้วนะว่าเราจะใช้เครื่องมือตัวไหนได้บ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะมีส่วนของ edit ที่บอกไปแล้วนะครับ ก็มีส่วนของ transform นะครับที่เราจะใช้ในการปรับภาพก็คือ perspective นะครับ เสร็จแล้วเราก็ลองปรับภาพดูว่าเราจะให้ลักษณะรถเป็นยังไงนะครับ ขึ้นลง ตรงนี้นะครับ ปรับไปทางไหนนะครับ อยู่ที่เรานะครับ นี่ก็ได้แล้ว เราก็ลากมาวางนะครับ นี่ก็คืออีกเครื่องมือหนึ่งซึ่งทำให้ลักษณะของภาพนั้นสามารถที่จะนำมาปรับแต่งเข้ากันได้นะครับ และอีกตัวหนึ่งที่ครูเคยสอนไปแล้วก็คือในส่วนของ Drop to กับ Burn to นะครับ ก็คือความสว่างกับความคมชัดนะครับ ถ้าเราเลือกส่วนของ Burn to แล้วก็ปรับหัวขนาดให้ ใหญ่ขึ้น แล้วก็ ระบายไปที่สีรถนะครับ รถเราสีรถเราก็จะดูเข้มขึ้นนะครับ ตรงนี้ เข้มขึ้นนะครับ ก็จะดำขึ้นนั่นเองนะครับ สีก็จะชัดขึ้น นะครับ นี่ก็คือส่วนนี้ และส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ Drop to ก็คือทำให้สว่างขึ้นนะครับ เราก็ เลือกไปที่สีที่เราต้องการให้สว่างขึ้น รถเราก็จะดูสมจริงขึ้นนะครับ นี่ก็คือ สิ่งที่ครูสอนไปทั้งหมดนะครับ ในระหว่าง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เราก็ลองศึกษาดูนะครับ สำหรับชั่วโมงนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับ